สวัสดีครับ วันนี้ผมดาบหมงเนาะจะมาสอนวิธีปอกทุเรียนให้นะฮะวิธีปอกทุเรียนง่ายๆนะครับอย่าเห็นทั่วๆไปมีถุงมือมีอะไรเราไม่ต้องเราก็ใช้ผ้าทั่วไปที่เรามีนะครับแล้วมีดที่เราปอกก็เป็นมีดอะไรที่อยู่ปลายแหลมนะครับมีความแข็งของมีดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีความคมนะครับมีดที่อยู่ในครัวเราเนี่ยเราปอกได้หมดเลยนะครับเล่มเล็กเล่มใหญ่อะไรเงี้ย แต่ส่วนมากที่เอามาดูเนี่ยคือเน้นปลายแหลมเพราะเราต้องกรีดในพูทุเรียนนะครับส่วนเรื่องของทุเรียนเนี่ยที่เราจะมาปอกเนี่ยครับเราก็ต้องฟังทุเรียนเป็นนะครับคือจะปอกทุเรียนก็ต้องเคาะทุเรียนเป็นฟังทุเรียนเป็นนะครับหรือบางทีที่เราซื้อทุเรียนมานะครับเราให้พ่อค้าเขาเคาะให้ได้โอเคอันนี้กรอบนอกนุ่มในอันนี้สุก วันไหนก็ได้ที่พ่อค้าเขาเคาะแล้วสุกนะครับแต่ถ้าทางที่ดีแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องควรที่จะเคาะเป็นนะครับส่วนมีดประการปอกเนี่ยไม่ต้องยี่ห้ออะไรครับเนี่ยกีวีบ้านเรา30 บาทนะครับ20-30 บาทปอกได้ทุเรียนเป็นตันนะครับไม่มีพังไม่มีเสียหมดคมก็รับต่อก็ปอกต่อนะครับ ครับ ทีนี้นะครับมาดูการเคาะทุเรียนนะครับเคาะทุเรียนก็เคาะจากพูก่อน จากพูร่องพูนะครับ ดูครับดู เสียงเนี้ยคือยังนะครับเสียงนี้คือยังไม่มีความโพงของทุเรียนเลยนะฮะยังแน่นๆอยู่เนี้ยเขาก็คือยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวดูลูกต่อไปนะครับ ลูกนี้ดีกว่าเดิมหน่อยนะครับแต่ลูกนี้อีกสองวันเลยครับ มาดูลูกนี้ ดูลูกนี้นะ เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนดีกว่า ลูกนี้ใกล้เคียงดูลูกนี้ลูกที่ยังไม่สุกเลย นี่เสียงฟังพงอันนี้ยังครับอย่างนี้อีกหลายวันเลย มาดูลูกนี้ อันนี้มาดูทุเรียนลูกนี้ ดูนะครับอันนี้ลูกนี้สุกแน่นอน ดูเสียงครับ ปุกปุกปุกเงี้ย สุกแน่นอน มีกลิ่นหอมเนี่ยสุกจน ประเภทว่าเนื้ออ่อนเลยแต่ไม่ถึงกับเละครับเพราะหมอนทองเนื้อไม่เละแน่นอนนะครับอันนี้สุกจัดเลยครับ ลูกต่อไปมาดูลูกนี้ ลูกนี้ครับเนี่ยเนื้อกำลังนิ่มดีนิ่มดีดูเสียงปุกปุก ปุกปุกนะครับทุเรียนที่สุกมีกลิ่นปุกปุก นี่ นะครับดูอันนี้มาดูเนื้อเจ้าปัญหานะครับ ที่ว่าเคาะฟังมากระหว่างสุกกับไม่สุกในฟังยากนี่ ไอประเภทกรอบนอกนุ่มในนะครับก้ำกึ่งเป็นทฤษฎีที่ไม่รู้จบคำว่ากรอบนอกนุ่มในเนี่ยบางคนเราแกะไปแล้วปุ๊บ ลูกค้าบอกว่าเอ้ยไม่เอา ลูกค้าไม่เอาที่เขาเป็นที่ลูกค้าไม่เอาทุเรียนดิบจริงๆมันไม่ได้ดิบครับคือทุเรียนเนี่ยฟังเสียงเนี่ยของที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันฟังเสียงเราไม่อาจรู้ได้หรอก 100% นะครับทีนี้พอพ่อค้าเคาะสมมติผมเป็นพ่อค้าผมว่าเอ้ยเนี่ยได้ละกรอบนอกนุ่มในมาถึงเราก็ไม่ได้เชื่อพ่อค้าทั้งหมดหรือทางที่ดีก็ควรให้พ่อค้าก็เจาะให้ดูก่อนกรอบนอกนุ่มในไหมนะครับถ้ากรอบนอกนุ่มในได้เราก็เอานะครับหรือเราซื้อมาพ่อค้าเขาไม่เจาะให้ก่อนที่เราจะผ่าทั้งลูกเราก็ควรเจาะดูก่อนนะครับว่าเนื้อมันได้ไหมนะครับเราคิดว่าเราไม่มั่นใจว่าเนื้อนี้สุกไม่สุกนะครับได้เนื้ออย่างเราต้องการชอบไหมเราเคาะนะครับทุเรียนเนี่ยอันนี้พูดถึงย้อนอีกนิดก่อนจะเจาะทุเรียนเนี่ยมันสุกไม่เหมือนกันนะครับทุเรียนเนี่ยทำไมถึงป้ายน้ำยากับไม่ป้ายน้ำยาแต่ถ้าทุเรียนป้ายน้ำยามาเนี่ยคือถ้าสุกปุ๊บเขาจะสุกทุกพูเลย1 2 3 4ทุกพูที่อยู่ในนี้ทุกเม็ดเนี่ยเขาจะสุกพร้อมกันอันนี้คือทุเรียนป้ายน้ำยานะครับที่ส่งไปนะครับแต่ถ้าทุเรียนสุกตามธรรมชาติที่ไม่ป้ายน้ำยามาเนี่ยนะครับแต่ละพูเนี่ยเนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะอาจจะสุกพูนี้ก่อนพูนี้พูนี้พูนี้ไล่ไปมันจะไม่สุกพร้อมกันเหมือนทั้งลูกบางทีทำไมพูนี้เนื้อนิ่มทำไมพูนี้เนื้อแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือทุเรียนธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุเรียนที่เขาขายไปเนี่ย เขาถึงนิยมป้ายน้ำยาเพราะว่าป้องกันที่ลูกค้าเราไม่มีความรู้ลูกค้ามีความรู้ผู้บริโภคไม่มีความรู้เอาหาว่าพ่อค้าขายบอกเฮ้ยทุเรียนอ่อนจริงๆแล้วมันไม่ได้อ่อนนะครับแต่ทุเรียนมารอวันศุกร์อันนี้พูดถึงทุเรียนรอวันศุกร์นะครับก็ต้องรออีก3วันนะครับเพราะว่าวันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอังคารคืนนี้วันพุธ <laughs> ต่อไปวันพฤหัสถึงจะสุก อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้พูดทุเรียนรอวันศุกร์แต่ไม่ถึงต้องรอการบ่มของตัวระยะของเขานะครับการคายน้ำการอะไรเขาเป็นสุกของเขาแต่ทุเรียนจริงๆแล้วไม่ได้อ่อนนะครับการที่อ่อนไม่อ่อนอยู่ที่เราวางทุเรียนด้วยนะครับบางคนซื้อทุเรียนไปวางในห้องแอร์นะครับแอร์ยังไงก็ไม่สุกวางเท่าไหร่ซื้อมาอาทิตย์นึงแล้วทุเรียนก็ไม่สุกพอเจาะเนื้อดูเนื้อเหลืองแต่แข็งมันไม่สุกเพราะอะไรครับเพราะสุกเพราะอากาศเขาไม่ได้นะครับทางที่ดีแล้วเนี่ยครับพอซื้อทุเรียนไปเราซื้อทุเรียนไปปุ๊บเนี่ย ถ้ามันยังไม่สุกนะครับเราเคาะเสียงแน่นพ่อค้าบอกอีก2วันสุก3วันสุกนะครับเราซื้อไปปุ๊บเราควรเอาไปเก็บไว้ ในห้องที่ไม่มีแอร์นะครับอากาศถ่ายเทนะครับแต่ไม่นิยมวางกับพื้นนะครับวางกับพื้นเราไม่บางทีเขาคายเหงื่ออาจจะเป็นเชื้อราขึ้นเป็นท็อปขึ้นทุเรียนบางทีวางกับพื้น พื้นปูนพื้นอะไรนิยมไม่สุกบางทีมันติดเชื้อมันก็เน่ามันก็เสียนะครับทางที่ดีปุ๊บวางในที่โล่งก็ควรจะ มีกระดาษรองนะครับกระดาษรองปุ๊บถ้าจะให้สุกแน่ๆชัวร์เลยครับห่มผ้าให้เขาเลยเอาผ้ามาปิดผ้าธรรมดาครับเสื้อยืดเสื้ออะไรครับปิดคลุม ปิด อย่างเงี้ย ปิดคลุมเขาไว้เลย ปิดรักษาอุณหภูมิเขาไว้ วางปิดให้มิดนะปิดทั้งลูกเลยปิดห่มเขาให้มิดเลยแต่อย่าวางไว้ติดอย่าติดพื้นแค่นั้นเองครับ แล้วมันก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานะครับอันนี้เราก้ำกึ่งแล้วนะครับอันเนี้ยมัน แก่แน่แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเนื้อไหนไอ้กรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยคือความหมายของคนมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้พอเราเลือกเจาะนะครับเราจะเลือกเจาะ โอเคเราเลือกเจาะที่พูมันเล็กที่สุดนะครับเจาะเป็นลูกสามเหลี่ยมนะครับเจาะเสร็จแล้วดูเนื้อไม่ได้ก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาไปบ่มไว้นะครับเดี๋ยวมาดูการเจาะวิธีการเจาะ เจาะก็ดูนะครับ ก็กรีดไปครับกรีดไป กรีดเป็นสามเหลี่ยมไม่ต้องใหญ่ครับ กรีดไปกรีดไป กรีดเสร็จ งัดออกมาดูครับ มาดูครับดูนี่ งัดออกมาดูนี่ครับนี่ดูได้กดเนื้อไหมโอเคอันนี้กดนิ่มได้นะครับ ได้เราก็ปอกแต่ถ้าสมมติลูกนี้ไม่ได้กดเมื่อเรากดดูปุ๊บไม่ได้ปุ๊บเราปิดกลับไปนะครับปิดกลับไปไว้เหมือนเดิมนะครับปิดไม่ต้องไปวุ่นกับมันถ้าเราดูว่าแข็งอย่างนี้เราคิดว่าอีก2วันสุกนะครับเราก็ไปหากล่อง ก็ได้มาใส่เก็บไว้อย่างนี้ใส่เก็บไว้เลย ใส่กล่อง ปิดฝา เอาไปเก็บไว้ไม่ต้องเก็บในห้องเย็นเก็บไว้ในที่ธรรมดาทั่วไปห้องโถงทั่วไปไม่ต้องไม่อย่าไปไว้ในห้องแอร์อย่าไว้ในที่เย็นที่ชื้นนะครับแค่นี้ ครับอันนี้มาดูวิธีการปอก นะครับเราไม่มีถุงมือนะครับพอเราอยู่ในบ้านมีถุงมือผ้าอะไรก็ได้ครับเนี่ยผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดรถผมหันฝาได้เราก็หยิบมาปอกส่วนมีดก็อย่างที่บอกไปขั้นต้นละมีดกีวีธรรมดานะครับมีมีดยาวก็ดีมันแทงแข็งดีแต่ว่าผมว่ามีดเล็กผมก็สะดวกดีอันนี้มาดูก่อนเอาง่ายๆดูนะครับแล้วก็ดูพูนะครับอันนี้เขาเรียกพูร่องของพูมันแล้วก็แทงยาวตามร่องพูแทงยาวมาการแทงนะครับแทงลงไปเนี่ยให้ทะลุถึงกึ่งกลางนะครับเพื่อให้รอยตัดของแต่ละร่องพูเนี่ยที่เราแทงไปตรงนี้เราแทงนี้เราแทงไปตรงนี้รอยตัดมันถึงกันเราก็จะออกมาเป็นซี่ๆอ่ะดูนะครับ ขออนุญาตยืนนิดนึง ดูนะครับแทงไป กรีดลงไปเลยครับแรงๆนะครับ ขออนุญาตนิดนึงคือสุกหรือไม่สุกทุเรียนจะยังไงผมก็กรอบอย่างนี้ปอกอย่างเงี้ยยกเว้นว่าทุเรียนที่มันสุกจัดจริงๆนะครับอย่างนั้นก็คือแทงที่ก้นปุ๊บมันก็ออกแล้วนะครับดูนะ อันนี้ร่องพู แทงเลยครับจากหัว ดูนะมันก็ออกจากกันละ แทงไปให้ลึกเลยครับแทงให้มันฉีกออกแทงให้มันถึงกึ่งกลางแทงจมมีดไปเลยแต่ไม่ต้องทะลุถึงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ นี่เอาออกมาก็เป็นภู เป็นภูครับนี่ออกมาดูเลย เป็นภู ถ้านี่เกะกะก็ตัดไปครับ เกะกะแล้วก็ตัดไป ไม่ตัดก็ได้ตัดก็ได้ครับไม่เป็นไร นี่ครับมาเลยก็เป็นภูอย่างนี้นะครับ พอดู ดูครับ พอเป็นภูอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราจะปอก หลังนะเรากรีดตรงนี้กรีดไส้เขาเรียกว่าไส้มันตัดไส้มันทิ้งไปนะ ไม่เสียดายมันตัดไส้ปุ๊บมาถึงเนื้อนะครับนี้เราจะเอาทุเรียนออกจากภู ออกจากเปลือกมัน ดู ครับกรีดหลังเลยครับ กรีดหลังเลยนี่ดูกรีดหลังนะครับ อันนี้หนึ่งกรีดหลังใส่ นะครับมือไม่จับไม่ต้องไม่เลอะพลิกลงภูเลยครับเขี่ย ไปครับมีดไปแหลมอันนี้ไม่ขาดไม่หลุดก็มีดเฉือนนิดนึง เฉือนนิดนึงนะครับเหมือนเดิม ดูครับดู เราไปดูภูต่อไป ตัดหัว ตัดท้าย ตัดไส้ ตัดไส้นะครับประมาณให้เห็นถึงเม็ดมันเดียวเฉียดเม็ดมันพอดีนะครับ แล้วไม่ต้องไป จับตั้งนะครับไม่เป็นไรพื้นของเราเราไม่เลอะอยู่แล้วเราตั้งไว้นะครับแล้วก็กรีดผ่าหลังมัน กรีดเบาๆครับกรีดแค่พอทะลุของเปลือกมัน พลิกออกมา นี่ครับพลิกออกมาโอเค พลิกติดภูนี้ พลิกผิดด้านไปเลยไม่เป็นไร อันนี้เราให้ดูการปอก เลอะกรีดเอา กรีดไป มาดู ภูต่อไป ตัดหัว ตัดท้ายครับมา แล้วก็กรีดไส้เฉือนไส้ออก ดูครับ ถ้าเอาบนหลังมือก็ได้กรีดไปแต่ผมไม่ครับผมกลัวมีดคม ค่อยๆกรีดครับพอทะลุเปลือกพอ ออกมา ผ่าออกมาลงออกมา นี่ครับ อันนี้ภูนี้เริ่มเนื้อแข็งละอย่างที่ผมบอกไปแต่ต้นละว่าทุเรียนที่ไม่ป้ายน้ำยาเนี่ยมันจะสุกไม่เท่ากันทุกภูอันนี้นิ่ม อันนี้นิ่มนี้ไม่นิ่มนี้เริ่มแข็งนะครับ เก็บเป็นหมดลูกเลย ตัดหัวตัดท้ายเหมือนเดิมนะครับสุกไม่สุกทำเหมือนกันหมด ครับง่าย สวย งดงาม กรีดไส้ครับไม่ต้องเสียดาย กรีดหลังเบาๆแทงนะครับผ่าตรงกลางหลัง พอทะลุเปลือกพอ นะครับมา ให้ดูครับนี่มาสวยงดงาม ใส่ไปครับ ถ้าเรียนตัด ถ้าจะเอาไว้สวยก็มือช่วยหน่อย นะครับอันนี้ ทำเหมือนเดิมครับนี่ ตัด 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 ใส่ ผ่าหลัง เปิดมาครับไว้เหมือนเดิม ร้อย เหมือนเดิม นะครับอย่างเงี้ยเสร็จแล้วหนึ่งลูกนะครับเราจะมาดูทุเรียนที่มันสุกจัดนะครับ ดูทุเรียนที่มันสุกจัดอย่างนี้นะครับ ผ้าจับนะครับกรีดดู ตัดหลังเลยครับอันนี้คือทุเรียนที่เราตะกี้เราเคาะจัดปุ๊บนี่รอยแตกแล้วอันนี้คือทุเรียนที่สุกจัดดูนะครับมีรอยแตกมีรอยแตกงี้ไม่ต้องไปผ่างั้นครับจิ้มไปเลย จิ้มไปตรงกลางครับแล้วก็บิดนี่ครับ บิดเลยจิ้มตามที่มันมีรอยไหมลืมให้ดูรอยจิ้มแล้วบิดครับ จิ้มไปแล้วก็บิดเนี่ยได้แล้วไม่ต้องละทีนี้เอามือแกะเลยพอบิดแล้วแตกปุ๊บ ทุเรียนสุกจัดแกะ นี่ครับอันนี้คือทุเรียนสุก นี่ กรณีที่มันสุกจัดอย่างที่ผมเคาะเลยบอกว่าอันนี้สุกจนเนื้ออ่อนละอ่อนมากละนะครับ ดูนะครับ อันนี้ถ้าเราปอกให้คนอื่นกินก็ใช้ถุงมือสักนิดนึงนะครับอันนี้ปอกกินเองไม่เป็นไรใช้มือเปล่า ดูนะครับอันนี้ใส่ไป เคาะก็ออกแล้วครับนะครับ ทุเรียนที่มันสุกจัดจนนิ่ม นะฮะเอามือออกดึงออกเขาก็ออกแล้วนะครับ กล่องไหนเนี่ยอันกล่องนึงนะครับ เก็บใส่กล่องไว้กินในตู้เย็น ดูนะครับ ถ้าไม่ฉีกเงี้ยพอเป็นเงี้ยเราฉีกอย่างเงี้ยก็ได้ใช้มือกดไป เห็นไหมครับมันก็จะออก นะ ดึง ใส่ ดูนี่กดไป ไป นี้กินเองโอเคครับ อันนี้มากที่ผมเข้าใจว่าเนื้อกรอบนอกนุ่มในเนี่ยที่กดแบบ กดแล้วแข็งเห็นไหมครับกดแล้วแข็งแข็งอยู่นะครับ เนี่ยกดแล้วแหละแข็งแข็งอยู่แต่ดูเนื้อข้างในนี่ดูเนื้อข้างใน เปิดให้ดูนี่ครับ แต่เนื้อข้างในนี้เนื้อข้างในสุกเห็นไหมครับ นี่ครับ กรอบนอกนุ่มใน ไป โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปการปอกทุเรียนฟังทุเรียนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด <laughs> ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย โอเคแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สุดท้ายนะครับคลิปเนี้ย ทุเรียนที่เรา มาสาธิตมาทำเนี่ยมันเป็นทุเรียนแก่ทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่พูดถึงทุเรียนอ่อนกับทุเรียนแก่เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับทุเรียนที่ แก่นะครับแต่รอวันศุกร์เนี่ยเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองนะครับเราต้องแยกแยะให้ดี แข็งแต่เนื้อเหลืองอันนี้ทุเรียนที่รอวันศุกร์ก็คือทุเรียนที่แก่ตัดแก่นะครับแต่ว่ายังไม่สุกนะครับทีนี้มาทุเรียนอ่อนนะครับอันนี้ทุเรียนอ่อนเนี่ยหมายถึงอะไรทุเรียนอ่อนหมายถึง ทุเรียนที่มันไม่มีสีเลยสีไม่เหลืองสีขาวนะครับวาง5วัน10วันแล้วก็ยังไม่สุกจนมันเน่าไปก็ยังไม่สุกอันนั้นคือทุเรียนอ่อนนะครับเราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างทุเรียนอ่อนกับทุเรียนที่แก่แต่ยังไม่สุกนะครับบางหลายท่านพอเปิดเจาะดูปุ๊บเป็นเนื้อสีเหลืองแต่กดเนื้อแข็งปุ๊บ ทุกท่านก็บอกละทุเรียนอ่อนจริงๆแล้วมันไม่ได้อ่อนแต่มันยังไม่สุกนะครับ โอเคพร้อมยัง
พร้อม
ยัง
พร้อมแล้ว
ยังไม่พร้อม
<laughs>
กดยังเนี่ย
กดแล้ว
เหรอ